สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า เรายังอยู่ในพระธรรมลูกา วันนี้ จะมาพูดเรื่อง เชื่อฟังอย่างพระเยซู จากพระธรรมลูกาบทที่สอง ข้อห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง
พระธรรมลูกาบทที่สอง ข้อห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง แล้วพระกุมารก็ลงไปกับเขา ไปยังเมืองนาซาเรต อยู่ใต้การปกครองของเขา มารดาก็เก็บเรื่องราวทั้งหมดนั้นไว้ในใจ พระเยซูก็ได้จำเริญขึ้นในด้านสติปัญญา ในด้านร่างกาย และเป็นที่ชอบจำเพาะพระเจ้า และต่อหน้าคนทั้งปวงด้วย
เมื่อพระเยซูได้ถวายเครื่องบูชาเสร็จสรรพเรียบร้อยตามธรรมเนียมตามประเพณี เป็นการถวายตัวเองแด่พระเจ้า นะฮะในฐานะ บ่งบอกว่าฉันตัดสินใจตัวเอง และ กำลังบ่งบอกถึงความเป็นบุตรหัวปี ที่ทองหน้าทำหน้าที่ในฐานะบุตรหัวปี นั้นทุกอย่างที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆมาเรีย โยเซฟ นะฮะก็ได้ทำครบถ้วน ได้ทำทุกอย่างสมบูรณ์แบบ พระเยซูก็ยินดีทำตามนั้น ในฐานะเป็นคนยิว เสร็จแล้วก็ ลงกลับไป ยังเมืองนาซาเรต พระคัมภีร์แจ้งว่าลงกลับไปเนี่ยคงไม่ได้ผิดแผกอะไรหรอกเพราะว่าเนื่องจาก ที่เยรูซาเล็มนั้นเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขา คนยิวเมื่อบอกจะไปเยรูซาเล็มบอกขึ้นไปที่เมืองเยรูซาเล็ม และเมื่อออกจากเมืองเยรูซาเล็มก็แล้วลงจาก เยรูซาเล็มเพราะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูง นะฮะ นั่นก็ใช้คำนี้ไม่ผิดพลาดอะไร สิ่งที่พระเยซูทำคือว่ากลับไปอยู่ภายใต้อะไร การปกครองของ โยเซฟและมาเรีย ในฐานะเป็นพ่อแม่ ในด้านของกายเนื้อหนัง พระเยซูก็ทำตาม <coughs> ด้วยความเคร่งครัด อยู่ในการปกครอง อยู่ในการดูแล นะฮะทำหน้าที่ บุตรหัวปีอย่างดี ก็เรียกว่ากินเวลาอีกประมาณสิบแปดปี นะสิบแปดปี พอหลังจากนั้นอายุสามสิบพระเยซูก็ออกจากบ้านมาทำพันธกิจของพระเจ้า ที่ได้รับมอบหมายหรือพันธกิจของพระบิดานั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่น่าสนใจให้มองเห็นคือว่า พระเยซูเนี่ยเมื่อพระองค์มาเกิดมนุษย์ก็พระองค์ก็เป็นมนุษย์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆกติกาของมนุษย์ว่าอย่างไรพระเยซูก็ทำตามนั้น <coughs> ไม่เคยใช้เขาเรียกว่านะสิทธิอำนาจพิเศษ เกิดมาในฐานะลูกก็ทำตัวเป็นลูกที่ดี อยู่ในโอวาทของพ่อแม่ แล้วก็ เชื่อฟัง นะฮะพ่อแม่ เพราะว่าหลังนั้นเราก็รู้ว่าพระเยซูต้องมาดูแลน้องๆอีกหลายคน ซึ่ง โยเซฟกับมารีได้ให้กำเนิดตามมาหลังจากที่พระเยซูได้ประสูติออกมานั่นคือสิ่งที่มองเห็นว่าแม้แต่พระเจ้าเองพระองค์ยัง รักษากฎระเบียบ และนี่ยังถือว่าเป็นความเป็นมนุษย์แท้ของพระเยซู พระองค์ไม่ได้ใช้สิทธิ์ในความเป็นพระเจ้าในการจะอะไร อยู่เหนือพ่อแม่อยู่เหนือคนอื่น หรือแม้แต่ในช่วงนั้นพระองค์ก็ไม่ทำการอัศจรรย์ใดๆเลย นะฮะเพราะถือว่ายังอยู่ภายใต้การดูแลของอะไร ของพ่อแม่ นะฮะเป็นบุคคลที่เชื่อฟังคำสั่งคำสอน อย่างดีที่สุดนะครับฉะนั้นเมื่อ เอ่อพระเยซูเนี่ยได้เชื่อฟังพ่อแม่อย่างดี นะครับ สิ่งที่ตามมาที่เรามองเห็นคือว่า พระเยซูก็จำเริญเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบซึ่งในที่นี้ก็ขอย้อนไปอีกครั้งหนึ่งคือเติบโตทั้งด้านอะไรร่างกายสติปัญญาไปที่ชอบพระเจ้าและก็ต่อหน้าคนทั้งปวง อันนี้คือสำคัญ จริงหรือที่ เด็กๆถ้าเชื่อฟังพ่อแม่เขาจะเติบโตแบบสมบูรณ์แบบ ก็ตอบว่าจริง ถึงแม้ว่า เด็กก็ต้องทำอะไรต่างๆด้วยตัวเอง แต่ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในการเขาเรียกว่าการการดูแลการสอนของพ่อแม่ การให้แค่คิดการให้แนวทางการเตรียมบางอย่างให้ ซึ่งบางอย่าง เด็กทำไม่ได้ พ่อแม่ต้องทำให้ นะและการที่เด็กยังเชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยมันมีเหตุผลหลายเรื่อง หนึ่งนะครับ <coughs> เขายังช่วยตัวเองได้ ไม่มากนัก อะไรที่ช่วยตัวเองได้พ่อแม่จะให้ทำ อะไรที่ช่วยตัวเองไม่ได้พ่อแม่ก็ทำให้ นั่นคือสิ่งเป็นเหตุเขาต้องเชื่อฟังพ่อแม่ สองประสบความความรู้ต่างเนี่ยเขายังไม่มีมากพอ การเชื่อฟังพ่อแม่ทำให้เขาปลอดภัย และทำให้เขาเรียนรู้ต่างๆมากมายก่ายกองตามมา แต่ถ้าเด็กไม่ยอมอยู่ในโอวาทอยู่การเชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยเอาแต่ใจตัวเองหรือว่าเอาความคิดของตัวเองพื้นฐานเนี่ยถามว่ามันก็มันก็ ผิดไหม มันก็ไม่ผิดแต่ว่ามันมีโอกาสพลาดหลายเรื่อง เพราะว่าคุณจะดูแลตัวเองได้ไงในเมื่อคุณยังไม่อยู่ภาวะดูแลตัวเองได้ นะฮะความสามารถในการทำต่างยังไม่มีพอ นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเป็นเหตุทำให้ต้องเรียนรู้จากการอยู่ในโอวาทของบิดามารดา นะฮะแล้วก็ให้เชื่อมั่นว่าบิดามารดาเตรียมอะไรไว้เนี่ยก็เตรียมไว้เพื่ออะไรเพื่ออนาคตที่ดีของลูกแน่นอนโดยพื้นฐานทั่วไป นะฮะแต่บทบาทของบิดามารดาก็ต้องอะไรก็ต้องคอยสังเกตดูแลใจใส่ลูกเหมือนกันว่าลูกจะเติบโตไปในทางไหนอันนั้นมันจะเข้ามาเป็นผสมผสานด้วยกัน นะฮะการที่เด็กคิดว่าตัวเองเป็นอะไรเขาจะเป็นงั้นไม่ได้หรอกถ้าไม่มีพ่อแม่ในการสนับสนุนผมเห็นในหลายรายการที่เด็กมาออกรายการที่ประสบความสำเร็จล้วนแล้วแต่มีพ่อแม่อยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนให้เขาเติบโตไปตามนั้น นะฮะนั่นคือสิ่งสำคัญนั่นก็ให้กำลังใจหนุนใจว่าแม้แต่พระเยซูก็ไม่เคย บิดพริ้วในการจะยอมรับในในกฎระเบียบที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะสวนทางกับแรวิถีของพระเจ้าที่เป็น และพระเยซูก็พร้อมจะทำตามระเบียบนั้นด้วยความเต็มใจด้วยความเคารพ เช่นเคารพโยเซฟมาเรียหรือมารี นะฮะเป็นพ่อแม่อย่างสมบูรณ์แบบที่แท้จริงฉะนั้นเมื่อ พระเยซูเชื่อฟังนั้นเขาก็เติบโตในสี่ด้านนี้ด้านสติปัญญาด้านร่างกายเป็นที่ชอบเฉพาะพระเจ้าและคนทั้งปวงก็ชอบใจด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่หนุนใจนะครับว่าท่านทั้งหลายนะในการดูแลลูกก็ต้องทำหน้าที่ของพ่อให้ดี ลูกๆทั้งหลายท่านจงทำหน้าที่ของลูกให้ดีคือเชื่อฟังพ่อแม่แล้วท่านจะเติบโตในทางที่ดีที่เหมาะสมและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นที่ชื่นชอบของคนทั้งปวงร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระเจ้าอวยพรทั้งหลายในการจะเรียนรู้จากการติดตามพระองค์ด้วยความเชื่อฟังเหมือนกับพระเยซูเชื่อฟังโยเซฟและมาเรียข้าแต่พระเจ้าจึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ทั้งหลายก็จะเชื่อฟังพ่อแม่ทั้งหลายตัวเองอย่างนั้นและก็เชื่อฟังพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหมือนพระเยซูทรงเชื่อฟังและทำตามพระบิดาเสมอขอบคุณในความรักพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะแสดงออกถึงชีวิตที่รับผิดชอบต่อกฎระเบียบอย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ ถ้าพระเจ้ายังเชื่อฟังกฎระเบียบ เราเป็นใครที่จะไม่เชื่อฟังกฎระเบียบ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ